อ่าเมนูนี้เป็นเมนูน้ำพริกกะปินะคะอ่าใส่พริกลงไปสองชนิด คือพริกอันนี้เราใช้ไม่หมดเนาะเราก็เอาฟิตไว้นะคะมันก็จะออกสีเขียวตุ่ๆนะแต่ไม่เป็นไรอร่อย พริกขี้หนูสดโอ้โหเข้าเบ้าตาโบ๊ะ ใส่กระเทียมลงไปไม่ยั้ง ระวังนะคะคุณพลดอน
ระวังอะไรคะ
เบ้าตาค่ะ
อืม พริกหรือสาก
พริกค่ะ
อ๋อ
ถ้าตากเข้าเบ้าตานี่
อื้อหือ ความเร็วสูง
เดี๋ยวเขาว่าแม่ไปขอทำยาน ดูหน้าคุณตาเลย
อือหือนี่คือท่าที่ถูกต้อง
โอ้ยเข้าตา โอ้โห เดี๋ยวแม่จะได้กินในบัดดล เราก็ใส่กะปิอย่างดีลงไปกะปิชุมพรค่ะ
อื ม
นี่เลย นี่ กะปิสีสวยมาก แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
น้ำตาลปี๊บจากไหนคะ
จากบ้านแพ้วค่ะ
บ้านแพ้วไม่ใช่แม่กลองเหรอ
<laughs> อันนี้เขาซื้อมาฝากมั้งคะโกเก๋ให้มาค่ะ
อ๋อ จริงเรามีเอ่อ น้ำตาลปี๊บแม่กลองนะที่เป็นทีเด็ด
อร่อยมากอันนั้นหมดไปแล้วค่ะค่ะ
อือหือ อ๋อหมดไปแล้วเหรออืมต้องติดต่อเอเย่นแล้ว
ต้องติดต่อเอเย่น
อืม
สีสวยมากนะคะ คราวนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ จริงๆกะปิอันนี้จะไม่ค่อยเค็มมากนะคะนี่แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเนาะแล้วแต่คนชอบ
อืม
อืม
อืมอืม อืมอืม จี๊ดจ๊าด
จ๋าค่ะจิ๊จ๋า
อือหือ
อะไรใส่ไม่ยั้ง
หลังจากได้ยินเสียงการตำแม่ถึงมาคดข้าว
เด็กมันบอกว่า กินข้าวได้แล้วกับข้าวมีแล้วก็เลย
อ่า
ชิมนิดนึงค่ะ
เป็นไง
ยังขาดอยู่
ขาดอะไร อือหือ
จริงๆเป็นคนกินน้ำพริกกะปิสามรสเนาะ แต่แซ่บได้แล้ว เหลือเปรี้ยวนิดนึงเติมให้มันเจ้มจน
อือหือ อื้อหือ
โอเค
ยังไม่ทันกินก็รู้สึกเปรี้ยวเลย
ขึ้นได้เลยค่ะ
ดูสีสัน
ชิมอีกทีหนึ่ง
ดูสิ เป็นไง
อร่อย โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีท่าตักใส่ถ้วยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายอีกครั้งค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ